เราจะไปช่วยให้ต่อยอดให้กับคนที่มีโอกาสน้อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแพรวพราวอรุณศิรินะคะ ชื่อเล่นชื่อดาวค่ะ ปัจจุบันทำงานเป็นผู้จัดการศิลปินนะคะสำหรับวันนี้ที่สนใจมาในการเวิร์กช็อปนะคะ เพราะว่า ในอนาคตคิดว่าทุกอย่างมันจะอยู่ในระบบออนไลน์อะค่ะ เต็ม steam ของประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยว่าถ้าสมมติเราต้องเป็น Head Project หรือว่าเป็นคนรวมไอตัว community ตัวเนี้ยเราควรจะรู้ว่ามันต้องใช้เครื่องมือยังไงวิธีคิดมีการกระบวนการจัดการมันยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับนะครับก็ผมเองชื่อคชพักนะครับชื่อเล่นชื่อไกลนะครับขอขอบคุณนะครับสำหรับธนาคารออมสินนะครับที่เปิดโครงการดีๆสำหรับคอร์สคอร์สนี้นะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ได้สนใจในการที่เข้ามาอบรมสำหรับวันนี้นะครับมันเป็นอีกหนึ่งหนึ่งที่สามารถที่มาเรียนแล้วไปปรับต่อยอดในการทำธุรกิจนะครับซึ่งวันนี้จากที่ได้เรียนรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นเทรนในการทำการตลาดออนไลน์ต่างๆซึ่งผมมองแล้วเนี่ยมันเป็นโครงการที่ดีอีกหนึ่งโครงการที่เราเองเนี่ยสามารถนะครับเอาคอร์สคอร์สนี้ไปใช้กับยุคปัจจุบันได้นะครับก็ขอขอบคุณครับธนาคารออมสินที่จัดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ
ระดาระดาเชื้อสวัสดิ์นะคะ อายุ สามสิบ ปีค่ะ ตอนนี้เป็นนางแบบ plus size นะคะ แล้วก็รับดูแลเพจ Facebook ต่างๆด้วยค่ะ แล้วก็มีสินค้าที่ทำเองขายเองด้วยค่ะ ก็รู้สึกดีนะคะ เริ่มตั้งแต่บรรยากาศก่อนเลยเนาะสถานที่สะอาดสวยงามค่ะ แล้วก็แอร์เย็นสบายอาหารอร่อยค่ะ ตัววิทยากรเองก็รู้สึกว่าเป็นกันเองค่ะ ก็ขอบคุณธนาคารออมสินนะคะที่จัดสัมมนาดีๆแบบนี้ให้สำหรับผู้ประกอบการใหม่ๆนะคะ แต่ว่าถ้ามีโอกาสหน้าก็อยากมาอีกนะคะ อยากได้รับอัปเดตความรู้ใหม่ๆ เทรนด์ใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีหรือว่าสื่อความนิยมต่างๆมันเปลี่ยนเร็วเนาะ ถ้ามีโอกาสก็จะมาร่วมอีกแน่นอนค่ะ
อยากทำธุรกิจคิดถึง